จารย์ไปเวทีธรรมศาสตร์ด้วยนะ
ครับใช่ใช่
ไปพูดอะไรบ้างอะฮะ
<laughs>
ก็จริงๆก็พูดเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าได้รับ มอบหมายจากทางเวทีให้พูดเรื่องรัฐธรรมนูญ จริงๆก็พูด
อืม
ครับ
กรอบกว้างทั่วไปนะครับไม่ได้ มุ่งไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งแต่ถ้าเกิดมองโดยรวม ก็คือผมก็เกริ่นนำนะครับว่า คือตอนที่ผมเห็นรัฐธรรมนูญฉบับ2540ทีแรกเนี่ยนะ
อือฮึ
คือตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศแล้วก็กลับมา ขับรถเข้าปั๊มเติมน้ำมันเขาก็แจกไอ้เล่มขาวๆอ่ะ
อ่
อ๋อ
บอกว่าเป็นร่าง
า
อ่าอ่า
รัฐธรรมนูญ ผมก็นั่งพลิกดูพอผมพลิกดูนะผมต้องไปนั่งอ่านจนจบเล่ม เพราะพอผมพลิกดูปั๊บเนี่ยผมตกใจเลยว่าบ้านเมืองวุ่นวายแน่นอน
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครก็แล้วแต่ที่อ่านเกมการจัดการรัฐธรรมนูญฉบับนั้นได้เนี่ยนะครับ
อืม
พินาศแน่เลย เพราะว่าคุณให้ คือตลอดระยะเวลาที่เขายกร่างกันต้องบอกว่าผมเรียนถึงต่างประเทศไม่ได้สนใจขนาดนั้น
อืม
แต่พอเห็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเราก็ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้มากเนาะก็เรียนหนังสือหนังหาอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดทำอะไรได้เนี่ยต้องไม่ยอมให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นออกมาเป็นรัฐธรรมนูญอ่ะ เพราะจริงอยู่ ว่าจะบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านเมืองเรารัฐบาลไม่เข้มแข็งมันก็เลยมีปัญหาอย่างนี้การให้รัฐแข็งแบบรัฐธรรมนูญ40เขียนเนี่ยมันตายเลย วุฒิสภาจะมาจากไหนมันก็ต้องรู้จักกันกับไอ้พวกพรรคการเมืองถูกไหม
อืม อืม
ถูกครับ
ต่อให้บอกว่าเป็นคนอิสระอะไรมันจะมีสักแค่ไหนท้ายที่สุดก็มีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้40 สวมั้ง ถูกไหมครับ นั่นน่ะ
อืม
คือแล้วแถมไม่พอ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดตามที่ผมนึกตอนนั้นนะ
ครับ
ก็คือเฮ้ยมันก็ต้องรู้จักกันกับพรรคการเมืองแล้วมันก็ต้องคุยกันพอคุยกันรู้จักกับพรรคการเมืองแล้วมันก็ไปเลือกองค์กรอิสระแล้วอยู่ดีๆก็สร้างองค์กรอิสระขึ้นมา แล้วองค์กรอิสระก็เหมือนเป็นเขี้ยวเล็บอันหนึ่งซึ่งยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นยังไง
อืม
อืม
แล้วไปมีศาลคู่ขนานอีกผมก็มานึกดูว่าเฮ้ยตามปกติของบ้านเมืองไทยเราเนี่ย มักจะแย่งกันเป็นใหญ่ถ้ามีศาลคู่ขนานนะศาลปกครองศาลยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวก็เอากันไม่ลงเรื่องนั้นก็ชั้นใหญ่เรื่องนี้ก็ชั้นใหญ่เรื่องนี้ เสร็จ มีเรื่องของการไปใช้ระบบเลือกตั้งซึ่งเป็นระบบคู่ขนานเท่ากับว่าคะแนนมันจะบิดเบือนเลือกตั้งได้คะแนนประมาณสัก 50-51% เนี่ยนะมันจะกลายไปเป็น60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นพอผมอ่านดูผมเฮ้ยแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงวะผมก็เลยไปดูว่าเขาได้สสรได้อะไรกันมายังไง
อืม
ผมก็เลยบอกเวทีบอกว่าสสรที่บอกว่า
อืม
ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับประชาชนเนี่ยละเมอเพ้อพก เพราะอะไรเพราะอะไรแต่ละจังหวัดเนี่ยเลือกกันเองถูกไหมครับ
อ่า
เลือกกันเองจนกระทั่งเหลือ10คนนะมันต่างอะไรกับไอ้สวที่คุณด่ากันตอนนี้
ครับ
มันก็เลือกกันเองมันก็สมัครมากันเองแล้วก็เลือกกันเหลือ10คนต่อจังหวัดถูกไหมครับ
อืม อืมเสร็จแล้วก็มาให้สส
แย่ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะไอ้ 10 คน
ในสภาเลือกอีก
ใช่และอีก10คนต่อจังหวัดเนี่ยเป็นตอนนั้นมี76จังหวัด760คนเข้ามาให้สสในสภาเลือกอีกแต่ว่าตกลงแล้วเป็นพวกใคร
ครับ
และท้ายที่สุดไอ้นักวิชาการที่บอกว่า สาขาละ8 8แล้วก็พวกเคยมีอดีตเป็นข้าราชการหรือว่าเคยร่างรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยเอามา23คนโดยพวกสถาบันการศึกษาทั้งหลายเนี่ยก็เสนอชื่อมาแล้วสสก็ตัดมาอีกเหลือ23ตกลง99คนมาจากไหน
ครับ อืม
แล้วคุณมาบอกว่านี่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและท้ายที่สุดกลับไปให้สภาโหวตฉบับประชาชนยังไง
อ่า อ่า
ผมก็บอกทุกคนว่าฉบับประชาชนยังไงพอมาถึงฉบับ5060ผมก็บอกว่าเอาพูดก็พูดนะมันก็มีส่วนหลอกประชาชนเหมือนกันเหมือนกับการเลือกตั้งอ่ะ ผมบอกการเลือกตั้งนะขอโทษทุกพรรคการเมืองนะขออภัยนะทุกพรรคการเมืองหลอกประชาชนทั้งนั้นอ่ะจะหลอกมากหลอกน้อย
อืม
มีเรื่องหลอกประชาชนทั้งนั้นผมขอบอกเลย ไม่มีพรรคไหนไม่มีเรื่องใดหลอกประชาชนเลยหลอกประชาชนทั้งนั้นจะหลอกน้อยหรือหลอกมากเท่านั้นอ่ะ
อืมนะ
ถามว่ามีเรื่องที่ จะทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนบ้างไหมก็คงมีแต่ถ้ามันพาดผ่านผลประโยชน์ของตัวเองมันถึงจะมีมากแต่ถ้ามีแต่แค่ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนล้วนๆเนี่ยมีน้อย
ครับ อืม
ผมก็บอกว่าเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ5060นะมันก็ไม่ต่างกัน
ครับ
ผมบอกว่าผมในฐานะที่ไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ยผมก็บอกในฐานะของผู้ยกร่างเนี่ยผมไม่มีความชอบธรรมในการเป็นผู้ยกร่างหรอก แต่มันไปผ่านประชามติพอผ่านประชามติมันก็เลยถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่พอจะชอบธรรมอยู่บ้างถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วผมก็เลยยกเรื่องประชามติเนี่ยมาบอกว่าประชามตินี่ก็หลอกลวงกันนะ ต่อให้เป็นประชามติ2ชั้นผมก็ยกตัวเลขประชากร
อืม
นะมาเทียบให้ดูว่าตอนประชามติปี49มาเป็นรัฐธรรมนูญ50ตอนปี59มาเป็นรัฐธรรมนูญ60เนี่ยนะครับตัวเลขประชามติคนที่ออกมาต่อให้บอกว่าโอ้ออกมาเยอะแยะเลยถ้าเกิดมาเทียบกับ ไอ้ตัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะแต่มันไม่ใช่ตัวแทนประชากรนะ รัฐธรรมนูญ40รัฐธรรมนูญ50รัฐธรรมนูญ60เป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ สำหรับผมมันต้องได้เสียงเกินกึ่งของจำนวนประชากรดิ เพราะเรากำลังจะตัดสินใจแทนคนที่อยู่ในคุกนะครับคนที่ต้องจำขังคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลคนที่อยู่ต่างประเทศ
อ่า
คนที่ เติบโตไม่พอที่จะมีสิทธิ์นะครับคนที่ชราภาพแล้วออกมาไม่ได้เราต้องตัดสินใจแทนท่านเหล่านี้ทั้งหมดสิมันควรจะเกินกึ่งของจำนวนประชากรผมก็เลยโยงมาว่าไอ้ที่สภาเขากำลังจะทำกันตอนเนี้ย
อืม อืม
ที่มาเถียงกันเรื่องว่าเสียงข้างมากธรรมดากับต้องสองชั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าไอ้สองชั้นก็หน่อมแนม เพราะสองชั้นเทียบท้ายที่สุดลองดูดิครับตอนนี้เรามีผู้มีสิทธิ์ประมาณ52ล้านคน
อืม
ผมก็ให้ตัวเลขสักประมาณสัก27ล้านอะคนที่ออกมานะ
อืม ครับ
สมมุติว่าคนออกมา27ล้านคนที่ผ่านประมาณ14ล้านเนี่ย14ล้านไปเทียบกับประชากรไทยตอนนี้เรามีประมาณ60 67 68ล้านมั้ง
อืม
ครับ
มันยังไม่ถึง1 ใน 4ของประชากรไทยเลยผมก็บอกมันก็หน่อมแนมมันก็หลอกกันเพื่อผมก็ถึงได้ฉายภาพให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญ40 50 60หลอกท่านทั้งหมดเลย แล้วผมก็บอกเอ๊ะผมเนี่ย เผลอสติไปเหมือนกันนะไปนึกคิดตามพวกที่เสนอเรื่องสสร ไปคิดว่าก็โอเคเอาสสรมานะเป็นคนค้ำประชาชนอยากได้อะไรก็เสนอผ่านสสรสสรก็เป็นคนกำกับการร่างแล้วก็ให้คนที่พอมีความเข้าใจในการยกร่างรัฐธรรมนูญมายกร่างรัฐธรรมนูญตามการกำกับของสสร แล้วพอได้ร่างรัฐธรรมนูญมาก็เอาไปประชามติ
ครับ
ผมก็มานั่งคิดดูอ้าวแล้วถ้าเกิดประชามติมันเป็นประชามติแบบที่สสกำลังพูดกันในเวลานี้จำนวนหนึ่ง
อืม
มันก็มีสสจำนวนหนึ่งยกตัวอย่างบางพรรคเช่นพรรคภูมิใจไทยอย่างเงี้ยหรือว่าพวกสวส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าไม่เอาต้องสองชั้นอย่างน้อย เอาละเอาเป็นว่าถ้าเกิดสองชั้นเกิดไม่ผ่านนะท้ายที่สุดสสยืนยันมันก็จะได้ประชามติแบบเสียงข้างมากทั่วไปออกมา7ล้านผ่าน4ล้านก็จบถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดทำแบบนั้นสสรเป็นการเลือกตั้งมาทั่วประเทศแล้วยิ่งถ้าเกิดเอาสูตรแบบพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยนะสสรเป็นคนร่างเลยนะผมก็มานั่งนึกเฮ้ยมันเผลอสติไปนี่หว่า
ถูกฮะ
ไปนั่งนึกคิดตามเขาว่าสสรก็โอเคก็ใช้ได้ก็แก้ปัญหาบ้านเมืองดีมันจะแก้ปัญหาบ้านเมืองไงสสรก็ไม่ต่างกับสส ก็ไม่ต่างกับสวที่ผมเคยบอกแล้วมันก็พวกเดียวกันกับนักการเมืองเดิมแบบที่เป็นพรรคการเมืองเป็นตัวขับดันถูกไหมครับ
อืม ถูกครับ
แล้วมันก็จะกลายมาเป็นสสรส้มสสรแดงสสรน้ำเงินสสรชมพูสสรสีนั้นสีนี้แล้วก็มาแย่งกันคุณมุนใครอยากจะยัดอะไรเข้าไปก็ทำไปเหมือนกันกับสสแหละแล้วมันต่างไงกับสส
ครับ
แถมไม่พอพอกลับไปประชามตินะท้ายที่สุดมันก็หลอกประชาชนไปประชามติอีกอ่ะ ผมก็เลยเสนอว่าท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลายผมวันนี้เนี่ยผมกำลังจะชวนท่านตั้งสติ อย่าให้เขาแก้รัฐธรรมนูญแบบยกร่างทั้งฉบับ จะแก้เรื่องไหนแก้ทีละเรื่องแล้วค่อยๆแก้ไปแล้วแก้ในสภาแล้วต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วม ไม่ใช่กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะ
อืม
กระบวนการมีส่วนร่วมกับประชาชนอย่าลืมว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจไอ้พวกที่บอกการมีส่วนร่วมของประชาชนมันต้องบอกว่าการมีส่วนร่วมกับประชาชนดิ การมีส่วนร่วมของประชาชนแปลว่าท่านกำลังจะให้เจ้าของอำนาจนึกออกไหม ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปดูแบบไอ้เรื่องอะไรนะเรื่องสืบสันดานอะ ไอ้เรื่องสืบสันดานเนี่ยเอาละตอนเริ่มแรกเนี่ยไอ้พวกนั้นเป็นเจ้าของบ้านถูกไหม
ฮะ
มันก็ให้พวก คนที่เป็นผู้รับใช้เนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆถูกไหม แต่ในท้ายสุดถูกผู้รับใช้ยึดบ้านไป
อืม
พวกเขาก็ต้องมามีส่วนร่วม นะ ในส่วนของคนที่เป็นคนรับใช้ที่ได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วอันนั้นใช่แต่บ้านเมืองไทยเนี่ยประชาชนเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องมามีส่วนร่วมกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริงถูกไหมครับ
อืม
เป็นกระบวนการที่บอกว่ากระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนมันหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้น
อืม
คุณต้องไล่บางเรื่องของรัฐธรรมนูญและเรื่องที่ผมฉายให้เห็นเร็วๆเนี่ยที่เป็นเรื่องอันตรายมากเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับที่มันเกิด MOU 44อ่ะ มันคือฉบับ2540ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ฉบับนั้นในมาตรา224เนี่ยเขียนเรื่องหนังสือสัญญา ไว้ หลวมมาก เขียนเรื่องเขตแดนนะฮะอาณาเขตเขียนเรื่องอาณาเขต เขียนเรื่องเขตอำนาจรัฐแล้วก็เขียนเรื่องที่ต้องไปออกพระราชบัญญัติเรื่องเหล่านี้ต้องไปผ่านรัฐสภา ปรากฏว่าตอนนั้นคุณทักษิณมีเสียงมากพอไง
อืม
ก็ไม่เอาผ่านสภาด้วยเพราะว่าบอกว่าอะไรบอกว่ามันเป็น MOU มันเป็นเพียงแค่บันทึกความเข้าใจ แต่เวลาเราพูดว่าหนังสือสัญญามันหมายถึงเรื่องรัฐต่อรัฐ แค่จะบอกกันว่ารัฐหนึ่งรัฐใดจะแจกลูกอมให้กันมันก็ถือว่าเป็นหนังสือสัญญาแล้ว
อืม
แล้วแม้บางประเทศนะยังบอกงี้นะว่าทำปากเปล่าเนี่ย เขาก็ไม่ให้ปล่อยออกนะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำปากเปล่าเนี่ยเขาก็ไม่ให้นะ ทุกอย่างต้องทำเป็นหนังสือเพื่ออะไรเพราะพอเขียนว่าหนังสือสัญญาถูกไหมยี่ห้อคนคดเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ากูพูดกันกูใช้ปากพูด
อืมอืม
ไอ้ที่มันบันทึกไว้ไม่ใช่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ว่าเป็นแค่บันทึกสิ่งที่กูพูดกัน ถูกไหมไอ้ยี่ห้อคนคดเนี่ยไอ้ยี่ห้อคนโกงเนี่ยมันก็หาเรื่องในการที่จะวิปริตผิดเพี้ยนบิดพลิ้วไปเรื่อย เพราะฉะนั้นพอบอกหนังสือสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำระหว่างรัฐต่อรัฐหลายคนไปบอกถ้างั้นมหาวิทยาลัยสองมหาวิทยาลัย
อืม
อันนึงจากประเทศจีนอันนึงจากประเทศไทย ทำหนังสือสัญญากันก็ตายเดี๋ยวต้องไปผ่านสภารัฐต่อรัฐ รัฐต่อรัฐหมายความว่าประเทศกับประเทศถูกไหมครับ
ถูกครับ
อืมอืม
แต่ไม่ว่าเรื่องอะไรน้อยใหญ่อย่างไรรัฐต่อรัฐคือหนังสือสัญญาแต่ มาตรา224มันหละหลวมต่อมารัฐธรรมนูญฉบับ2550มีมาตรา190อันนี้ครอบคลุมค่อนข้างมากไอ้พวกหนังสือสัญญาที่มันกระทบต่อเศรษฐกิจ
อืมอืม
ความมั่นคงของบ้านเมืองอะไรก็ว่าไปเนี่ย
คือละเอียดเยอะขึ้นน่ะเนาะอืม
นะ พวกนี้ต้องมาผ่านสภา แต่รัฐธรรมนูญ2ฉบับนั้น40 50เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้ครับว่า ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน60วันนั่นหมายความว่า ถ้าไม่แล้วเสร็จนะครับภายโทษใน60วันเมื่อไม่แล้วเสร็จภายใน60วันนะมันก็ต้องตกไปอันนี้มันธรรมชาติถูกไหม ทำงานอะไรไม่แล้วเสร็จภายใน
ถูกครับ
กำหนดเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ยกเว้นแต่เขียนไว้ชัดเจนก็ต้องถือว่าตกไป รัฐธรรมนูญฉบับ2560อันตรายมากผมก็ชี้ภาพให้เห็นแล้วผมก็ขออภัยทุกท่านนะว่าผมมีส่วนร่วม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์เคยพูดไปแล้วที่บอกว่าถ้า60วันไม่เสร็จก็ถือว่ามีผล
ใช่ ถูกต้องผมก็บอกกับพี่น้องทุกคนเนี่ยว่าเฮ้ยเราต้องช่วยกัน อย่าให้เขาเอาผ่าน แล้วเดินเข้าสภาง่ายๆเพราะว่าท่านคิดดูง่ายๆอย่างนี้นะวันนี้สมมุตินะเกิดพรรคเพื่อไทย แล้วพรรคร่วมไม่สกัด พรรค
อืม
ฝ่ายค้านพรรคประชาชนไม่ขวางนะเขาก็บอกโอเคมึงพูดมากนักเนี่ยนะ MOU 44 จะให้ผ่านสภาผู้ผ่านสภาก็ได้ เขาก็บอกว่าเอาไปผ่านสภานะ ก็เสียงข้างมากในสภาเป็นของเขาอะถูกไหม
อืมอืมอืม
แล้วมันต้องการ351นะคือตอนนี้เรามีสสสวรวมกัน700ถูกไหมครับ
ถูกครับ
อืม
มันก็ต้องเกินกึ่งหนึ่งเพราะมันใช้เสียงข้างมากธรรมดาของรัฐสภา
อืม
เกิน350ปั๊บเนี่ย MOU นี่ผ่านนะ แล้วเขาก็จะมาตบมือเฮ้ไอ้โง่ควาย
อืม
ถูกไหมขอโทษไม่อยากว่าไปไอ้โง่บ้า มึงปล่อยให้ผ่านสภาก็พวกมึงเรียกร้องอยากให้เข้าสภาเองไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเอาเข้าสภาไม่ได้เลย แล้วต้องเอาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไปลองพิจารณากับมาตรา119ของ
อืม
ประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตรา119ระบุไว้อย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดใครไปทำให้เสียดินแดนนะ ต้องโทษประหารชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอางี้ ถ้าเกิดพวกท่านทั้งหลายในสภาเนี่ยท่านไปโหวตนะแล้วได้ MOU 44 มานะแล้วมันมีแนวโน้มที่จะเสียดินแดนนะก็ไปแจ้งความเลย โรงพักทั้งประเทศอ่ะเพราะว่าสสสวคนไหนโหวตนะเอาแต่คนที่โหวตนะ
อืม ใครโหวตเนี่ย
ไปแจ้งความทั่วประเทศเลยนะเอาผิดมาตรา119แจ้งความเลยเอาโทษประหารชีวิตเลยเพราะอะไร
นะแจ้งความเลย
เพราะคุณพยายามที่จะทำให้เสียดินแดนแล้วไง
อืม
ถูกไหม
อืม
ยังไม่ใช่ว่าคุณทำให้เสียดินแดนแล้วคุณพยายามที่จะทำให้เสียดินแดนถูกไหม
ถูกฮะ
โทษของการพยายามมันก็มีอยู่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันก็ต้องยกขึ้นมาเพราะว่า แค่ทำหนังสือสัญญาที่มันกระทบถึงเขตแดนนะเขาไม่ได้บอกที่จะให้เขตแดนคนอื่นไปเลยนะ
อืม
อืม
แล้วผมยังคิดเห็นนี้ผมก็บอกพี่น้องบอกว่าให้ผมว่านะมันไม่พอหรอก ถ้าเกิดจะไปเจรจาความเมืองหนังสือสัญญาที่มันกระทบเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะที่จะให้แค่ผ่านสภาต้องไปประชามติดิ เรื่องใหญ่เรื่องโตเหล่านี้เนี่ย
อืม
จะไปให้แค่สภาได้ยังไงมันต้องกลับมาให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
อืม
และก็ไม่ใช่เรื่องให้เขตแดนเขานะที่เรื่องให้อาณาเขตเขานะเราให้แผ่นดินเขาเราให้ผืนน้ำเขาไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้พูดหรอกเรื่องว่า MOU 44 มันมีอะไรเพราะมีท่านอื่นที่จะพูดผมก็เลยเสนอท้ายที่สุดอย่างนี้ว่า ไอ้ที่บอกว่าจะป้องกันปฏิวัติรัฐประหารพวกนี้ละเมอเพ้อพก ทหารกับนักการเมืองมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา พอนักการเมืองย่อหย่อน หรือไป ทับไปกดทหารเข้ามาทหารผู้ปฏิวัติ พอทหารทำมาทำไปทำไม่ได้ถูกไหมครับหรือว่าเกิดการบิดพริ้วบ้างนะครับโกงกินกันด้วยอะไรเงี้ยก็ถูกชุมนุมถูกประท้วงก็นักการเมืองก็กลับมาเงี้ย ผมบอกเขียนไปในรัฐธรรมนูญเลยถ้าเกิดสมมติว่าบ้านเมืองเนี่ยนะ รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้สภาทำหน้าที่ไม่ได้กลไกอะไรก็ไม่เดินสักอย่าง ก็เอาประธานสามศาลมาถูกไหมครับแล้วก็เอา ประธานรัฐสภาประธานวุฒิผู้นำฝ่ายค้านนายกไอ้พวกนี้นักการเมืองมาผู้นำเหล่าทัพบวกตำรวจด้วยมา แล้วก็เอาพวกอดีตประธานศาลฎีกาอดีตนายกอดีตประธานรัฐสภาที่ยังเหลือยังมีชีวิตอยู่มาเลือกกันเองแล้วเอามาแบบละหนึ่งคนแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิสัก10
อืม
คนไอ้เนี่ยเป็นกรรมการไปเลยแล้วก็
อืม
ดูแลจะทำอะไรบ้านเมืองเสนอไปมันจะได้ไม่ต้องปฏิวัติรัฐประหารผมก็เสนอแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทั้งหมดผมสรุปอะไรผมก็สรุปเรื่องรัฐธรรมนูญว่าหนึ่งอยากแก้
ครับ อืม เอ๊ะ อาจารย์เจตอาจารย์เจตครับนิดหนึ่งครับนะฮะ
ครับ ครับ ครับเชิญ
สถานะตอนนี้ของ MOU ในความเห็นของอาจารย์เนี่ยควรจะต้องเข้าสภาไหม
ต้องเข้าสภาครับมันต้องเข้าสภามาตั้งแต่ตอนปี 2544 แล้ว
อ่า
แต่ว่าด้วยการที่เขา หาคือจะบอกว่าหาช่องว่างก็ไม่ใช่หรอกคือไม่เอาเข้าเฉยๆ แล้วก็อธิบายว่าในเมื่อมันเป็นแค่บันทึกความเข้าใจ
อืม
Memorandum of Understanding บันทึกความเข้าใจ
แต่ตามรัฐธรรมนูญปี 60 ฉบับที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย MOU 44 ต้องเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา
ต้องเข้า คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ก็ต้องเข้าเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาณาเขต
อืม
ครับ
MOU 44 เนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องแค่แบ่งทรัพยากรกันไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องอาณาเขต
อืม
ไปอ่านดูรายละเอียดยังไงยังไงก็เป็นเรื่องอาณาเขตครับ แล้วพอมาถึงรัฐธรรมนูญฉบับ250มาตรา190ก็ต้องเข้ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา178ก็ต้องเข้าแต่ผมบอกว่าระวังสมมุติเขาเอาเข้าแล้วเขาใช้เสียงข้างมากลากไปเพราะฉะนั้นต้องส่งสัญญาณต้องส่งเสียง
อ่า
หรือไม่งั้นเขาทิ้งไว้60
ไปเลยว่า
60 วัน
วัน
หรือไม่เขาทิ้งไว้ 60วันมันก็ผ่านถูกไหม
นะเขาก็
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สมมุตินะว่าพรรคร่วมอื่นๆผมไม่พูดถึงพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยเดินหน้าแน่นอนทำลายล้างบ้านเมืองแน่นอนนะครับโดยสิ่งที่คุณทักษิณคิดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วชัดเจนที่สุดแล้วคำอธิบายของคุณแพทองธารนะ คือ ผมไม่รู้จะพูดคำอะไรนะ
อ๋อที่บอกเขาก็ถอยเราเขาก็ไม่ถอยเราก็ไม่ถอย
ไม่
แบ่งอ่า
ก็แบ่งปันผลประโยชน์กว่า
อันนั้นยังแค่อยู่ในระดับโง่หรือบ้านะ แต่ว่า ไอ้ที่บอกมีเส้นอ้อมเกาะกูดเนี่ยลองไปดูภาพที่อ้อมเกาะกูดดิครับ ไอ้นั่นคือเสียสติเลยนะไม่ใช่แค่โง่หรือบ้านั่นคือเสียสติเลยนะเส้นอ้อมเกาะกูดไปนั้นอ่ะ คุณไม่มีความรู้โดยสิ้นเชิงและพูดโดยปราศจากความคิดเลยเพราะอะไรมันมีอาณาทะเลอาณาเขตอีกนะแล้วมันมีเขตต่อเนื่องอีกนะ
อ่า
2 ไมล์
ใช่ครับ
ตั้ง 24 ไมล์ทะเลหรือเอาแค่ทะเลอาณาเขตก็12ไมล์ทะเลแล้วนะคุณไปเอาเส้นคิดอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติกัมพูชาขีดให้อย่างนั้นจริงแล้วคุณแบบปรบมือเฮ้เฮ้มันไม่ต่างกันกับไอ
ทะเล 2 ไมล์ทะเล
ของเล่นที่เราไขลานแล้วมันก็ถือฉาบตีแต้ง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 อ่ะเคยเห็นไหม
อืมครับ
ไอของเล่นที่มันเป็นลิงตีฉาบแต้ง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 เป็นแบบนั้นอ่ะกัมพูชาเขาให้มาแล้วแต่ตีฉาบแต้งแต้งแต้งแบบนั้นอ่ะ มันคือมันไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดอ่ะ
อืม
มันคือวิธีคิดในการที่จะกินบ้านโกงเมืองอย่างเดียวอ่ะ
เอ๊ะ อาจารย์ผมสงสัยนิดเดียวนะฮะถ้าอาจารย์เจตบอกว่า MOU เนี่ยนะ44ต้องเข้าสภาตามรัฐธรรมนูญมาตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยถ้าฝ่ายบริหารเขาไม่เอาเข้าเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติมีกระบวนการไหมฮะ
อันนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหา มันเกิดขึ้นตอนปี 44 ไงครับ ฝ่ายบริหารไม่เอาเข้าฝ่ายนิติบัญญัติตอนนั้นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายค้านก็อ่อนแอไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไง
อ๋อ ครับ อ่า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ แล้วอย่างที่บอกผมส่งสัญญาณไปถึงพรรคร่วมเลยนะ ถ้าคุณจะร่วมทำลายล้างชาติบ้านเมืองกับพรรคเพื่อไทย คุณก็ทำเถอะผมเชื่อทุกๆคนนะครับแล้ว หลายๆคนออกมาปรามาสใครก็ตามเนี่ยที่เป็นนักเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ ว่าเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะผมเชื่อเลยเรื่องนี้ถ้าท่านดันเข้าสภานะเขาชุมนุมได้แน่จะชุมนุมแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะท่านเชื่อผมทหารออกมาแน่ ปฏิวัติที่ผมไม่อยากให้เกิดแล้วไม่มีใครอยากให้เกิดเกิดแน่นอนเพราะว่า ไม่มีทหารบ้านไหนเมืองไหนต่อให้เป็นอเมริกา ที่จะยอมให้คุณเอา
อืม
ถือดินแดนเนาะ
แผ่นดินเอาผืนน้ำไปให้ใครไม่มีทางอย่าลืมว่าคนเหล่านี้เขาสืบสานต่อเนื่องกันมาคุณจะว่าเขาดีหรือเขาเลวอะไรก็แล้วแต่เถอะ กว่าจะมาถึงบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีบ้านเมืองไหนที่ไม่มีทหารและจะอยู่ได้
อืม
พรรคประชาชนที่เดิมเคยเป็นพรรคก้าวไกลเคยเดิมเป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยที่บอกว่าไม่ต้องมีทหารก็อย่างนั้นไม่มีทางไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ครับ
ประเทศใดเรื้อล้างการมีกำลังทหารประเทศนั้นไม่ใช่เป็นข้าแน่นอนแค่นั้นครับพินาศย่อยยับแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมคุณหรอก แล้วมันจะเกิดความชอบธรรมไปทั่วโลกด้วยว่าก็มึงจะทำให้เสียดินแดนก็มึงจะทำให้เสียผืนน้ำเขาไม่ฆ่ามึงทิ้งก็บุญหัวแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นท่านดันไปสิ
ได้ครับนะ
ท่านดันเถอะรับรองเกิดปัญหาแน่นอนลองดู อยากทำทำเลย
เนาะ อืมอืม
นี่อาจารย์แจกของขวัญให้ใครป่ะเนี่ย
ไม่ได้แจกแล้วครับนี่ไม่ใช่ของขวัญเลยครับ